การ มาด้วย ฟูจิยามะ แก่นนรสิงห์มวยไทย ผู้ที่จะมาเถียงและให้คำตอบแจกหมัดแจกศอกฝ่ายน้ำเงิน สิงโตเล็ก ศิษย์พ่อโจโฉ มีทุนการศึกษาแจ้งมานะครับ ช่วงนี้ตัดบรรยากาศไปผู้ช่วยโฆษกสนามของอาจารย์สิงห์จโม โดยบุญส่งเซเว่นหรือบุญส่งชุมแพครับ มีทุนการศึกษาแจ้งมา
ครับผม ครับผม ครับเสียครับที่รักสำหรับมวยที่
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว ฝ่ายฟูจินี่มีมา สี่พัน คนละ สองพันนะนะ คู่นี้ไปกับ สี่พัน นะโอเคเชิญเชิญมาส่ง
ครับ
ห้ายกนะให้ห้ายกก็ห้ายกครับ พบกับผู้ช่วย โฆษกสนามครับบุญส่งเซเว่นเชิญครับ
ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีอีกคนหนึ่งครับนี่คือไอดอลของผมก็คือพี่ สิงห์จโมครับจากนิตยสารมวยตู้ นะครับนี่เป็นผู้เขียนแล้วก็นามปากกาของท่านก็คือสิงห์จโมจากนิตยสารมวยตู้หนังสือมวยที่ขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับตรงนี้ครับมาสร้างสีสันอรรถรสแล้วไปสามสี่คู่แรกครับสามสี่คู่แล้ว วันนี้ วกมาที่ผมครับ เดินทางมาถึงมวยคู่นี้ครับเป็นคู่ที่ห้าตามรายการครับแดงฟูจิยาม่าแก่นนรสิงห์มวยไทยน้ำเงินสิงโตเล็กศิษย์พ่อโจโฉ คู่นี้ชกกันห้ายกครับ สองนาทีพักสองนาทีรางวัลพิเศษทุนการศึกษาตอนนี้ข้างละ สองพัน บาทไปกับที่ สี่พัน บาทครับผม ฝั่งแดงนี้ฟูจิยาม่าแก่นนรสิงห์มวยไทยครับนำโดย อดีตนักมวยดังครับบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยครับจากจังหวัดอุดรธานีครับน้ำเงินนี้สิงโตเล็กศิษย์พ่อโจโฉ นะครับ ดาวรุ่งดาวดังอีกคนหนึ่งครับวันนี้ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนด้วยกันทั้งคู่ คู่ต่อไปครับเตรียมรอสวนทางเช่นกันครับสำหรับทางด้านมวยคู่ต่อไปครับ เป็น สิงห์สารวัตรสิทธิ์พมุหะหรือเปล่าครับกับเหนือเมฆ ชิดชมชิมหรือว่าต่อด้วยขงเบ้งอบตนาหนองทุ่มไททันเล็กสิทธิ์ป้าพงครับ มุมน้ำเงินก็ เจ้าสิงโตเล็ก พ่อโจโฉกำลังไร่รำ รอบๆอย่าง เสร็จเรียบร้อย ทางกรรมการ แจ้งมา กลางเวทีเพื่อจะชี้แจงเรื่องของเกมการชกกฎกติกาครับโดยท่านอาจารย์ชัดชัยศรีสุรกุลครับจากชุดเพชรสมเด็จครับจากมวยน้ำดำกาฬสินธุ์ของเรานำทีมโดยท่านอาจารย์มงคลสุรเสนและก็ ฝ่ายที่ ผู้รักษาเวลากรรมการที่ประธานเทคนิคก็คือ อาจารย์สมบัติสุทธิสารครับโอ้ ครับก็ขออภัยครับ นี่ กำลังรักษาเวลาครับยกที่หนึ่ง กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ห้ายกสองนาทีพักสองนาทีครับ รางวัลพิเศษหรือว่าทุนการศึกษาไปกลับที่ สี่พัน บาทครับค่าละ สองพัน บาทเยอะเริ่มยกแรกครับ เดินเข้าวงในเลยครับ วัดที่วงในไปเลยว่างั้นครับฟูจิยาม่า สิงโตเล็ก ฟูจิยาม่าเป็นมวยขวากาซ้ายออกครับโดน สิงโตเล็กเตะตัดล่างล้มลงไปเสียเหลี่ยม หักดึง มีเข่า โอ้มีเหลี่ยมเข้ามาสู้ครับสำหรับ สิงโตเล็กนี่ ฟูจิยาม่า สิงโตเล็กเดินบทเสียบและอัดตี ประเภทซุ่มเจอสั้นมาจากไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ต้องดู ฟูจิยาม่า สิงโตเล็ก เดิน เข้าขวาง ฟูจิยาม่าวางแข้งขวาได้ทีหนึ่งสิงโตเล็ก ทีมงานสั่งให้เบียดครับเดินเบียดวงในครับโดน ทีบาทาลูกพักครับจากสิงโตเล็กครับเตะตัดล่าง ฟูจิยาม่า กอดรัดฟัดเวียงหลังพิงเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือออกมา เตะตัดล่างยังไม่ล้มกอดไว้ทางด้านของ ฟูจิยาม่า ดันติดมุมกรรมการสั่งแยก วางแข้งขวาสวยๆได้ทีหนึ่งครับ ฟูจิยาม่าขวางโดนศอกเฉียดบริเวณไป ขวางไว้ โอ้โห เกมเปิดตั้งแต่ยกแรกอย่างนี้ ต้องดูที่น้ำเลี้ยงว่าใครมาดีกว่ากันครับหมดยกที่หนึ่งครับผ่านไป หนึ่งยกครับโอ้โหหายใจยาวๆ อุทัยครับอุทัยนานหนองทุ่มครับพบ อาจารย์ยุทธมองต่างมุมด้วยครับที่ ด้านหลังผู้บรรยายครับเร็วไวครับ คุณอุทัยครับได้ยินเสียงนี้ครับอุทัยนานหนองทุ่มครับจาก คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมนะครับสิงห์สารวัตรสิทธิประยุทธ์กับทางด้านเหนือเมฆชิดชมชิมและไปที่ เจ้าจิงหน่องอเมืองชุมแพกับ ยอดบางต่อสิทธิ์บางต่อครับเตรียมพร้อมไว้รอเลยครับสองคู่ นะครับ ต่อจากคู่นี้สิงห์สารวัตรกับเหนือเมฆตามด้วยเจ้าจิงหน่องกับยอดบางต่อครับ ท่าน ยกสอง ฟูจิยาม่าแดงน้ำเงินสิงโตเล็ก เป็นมวยขวา กาดซ้ายออกประเภทเดินหน้าท้าชนครับฟูจิยาม่าเนี่ยไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้ว ได้ส่วนลอยส่วนสูงนิดๆส่วนทางด้านของสิงโตเล็กได้ส่วนหนากดลงมาดึง เกี่ยวที่ขาล้มลงไป เสียเหลี่ยมเสีย รางวัลนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เดินเข้าหา กอดตี กรรมการสั่งแยกออกมาว่ากันใหม่ครับ ฟูจิยาม่าเดิน อย่างสามขุมกดตีเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย สิงโตเล็กกดออกมา ดึงหัก ล้มกันออกไปต้องเชือกด้วยกันทั้งคู่กรรมการสั่งแยกปล่อยมือฝากตัวให้ชกว่ากัน สิงโตเล็ก ว่ายังไงดัน ตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งตีเข่าขวาได้ทีหนึ่งทางด้านของฟูจิยาม่า เดินหน้าเข้าหา เตะขวา ลดลงไป เอา ตีขวาได้ทีหนึ่งครับสิงโตเล็กตีเข่าขวาหักไม่ล้ม ลุกขึ้นมา เอาสู้กันใหม่เด้ โอ้โห หันลีหันขวางเหมือนกันครับแต่ทางด้านของฟูจิยาม่าเนี่ยไม่ท้อครับเดินอัดเดินลุย ประเภทหน้าเดียวขุนเข่าหน้าเดียวเดิน ตี ได้เข่ามาทีหนึ่งหมดยกสองครับ ต้องดูยาวๆครับประเภทหนังชีวิตหรือเปล่าครับคู่นี้ ทีมงานของบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทยซุปเปอร์นายสอสมพร อ้าวโหต้อง มาขึ้นมาให้น้ำแก้เกมสำหรับให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าทีมงานแก่นนรสิงห์มวยไทยครับไปเลยครับ ยกต่อไปเป็นยกที่สาม ถามใจเซียนครับว่ารักใครชอบใครครับ ยกสามครับแดงฟูจิยามะแก่นนรสิงห์มวยไทยน้ำเงิน สิงโตเล็ก ศิษย์พ่อโจโฉครับ ตอนนี้แฟนคลับจากหลายๆประเทศครับทักทายพี่สิงห์จอมโบ ไม่ว่าจะจากสปป.ลาวจากกัมพูชาปอยเปต และ อเมริกา ยู เอส เอ อีกครับหลายๆประเทศ ทักทายจากไลฟ์สดให้ชมทั่วโลกนะครับตอนนี้ โดนหักล้ม ตีโต้ กดดัน ทางด้านฟูจิยาม่าเดินหน้า ชนตีได้ไม่ได้ครับตีเข่าขวาได้ทีหนึ่ง ทางด้านของสิงโตเล็ก สิงโตเล็ก หมัดหมัดฮุกขวา ฟูจิยาม่า โดนหักโดนเท ดูว่าสิงโตเล็กต้านอยู่ไม่อยู่ ขวางไว้กันไว้ครับ กอดรัดล็อก เสียบ กดไว้ครับ ฟูจิยาม่าเดินชน สิงโตเล็กฟูจิยาม่าตีเข่าขวาทีหนึ่ง สิงโตเล็กตีเข่าขวาคืน ตีเข่าซ้ายขวางเอา ดู ไม่รังเกียจครับมวยคู่นี้ตีเข่าขวาได้ทีหนึ่งแล้วตอนนี้ ลงล่างรัดล่างหักทิ้งลงไปเทลงไป ฟูจิยาม่า เดิน มาติดมุมตีเข่าขวาบริเวณต้นขาได้ทีหนึ่งครับสำหรับสิงโตเล็ก บังติดมุมยังทำอะไรกันไม่ทันกรรมการสั่งแยกปล่อยมือหมดยกที่สามผ่านไปแล้วสามยกอีกสองยกต้องติดตามแล้วครับ ห้ายกครับ สองนาทีพักสองนาที คู่ต่อไปครับมุมน้ำเงินครับเร็วไวนะครับมุมน้ำเงิน นี่มุมแดง รอบนเวทีเรียบร้อยแล้วทางด้านของ สิงห์สารวัตรสุพันยุทธครับ ทางด้านของเหนือเมฆชิดชมชี
ที่ โฆษกสนามเลยนะครับคู่ฟูจิยามะกับสิงโตเล็กนี่ไปกับ สี่พัน ห้ายกครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ชายครับพี่สิงห์เจ้าโบครับ นี่ ยกต่อไปยกที่สี่ครับ ของมวยคู่ที่สี่ครับตามไปรายการนี้อยู่คู่ห้า แต่เราจัดเพื่อความเหมาะสมอยู่ที่คู่สี่แดงฟูจิยาม่าแก่นนสิงห์มวยไทยน้ำเงินสิงโตเล็กสิทธิ์พ่อโจโฉ มีเหลี่ยมมี ความเก่าก็คืออยู่ที่น้ำเงินครับ แดงนี้ประเภทขุนเข่าไม่มีตาท้าชนเดินอัดเดินชนเดินเสียบ เดินให้ไวครับ เดินให้สุดและหยุดที่เสียงระฆัง สิงห์ ฟูจิยาม่า สิงโตเล็กตบหมัดขวาต่อยขวา ฟูจิยาม่าเดิน โดนถีบโดนต่อยออกมา เสียบเข่า โต้คืนมา แต่ต้องต่อเนื่องต่อเนื่องหรือเปล่าครับต้องเอาเดินเสียบ มีเวลา เอา สิงโตเล็กเตะตัดยังไม่ได้ตีเข่า เสียบเข่าขวา เอาเฮ้ย สิงโตเล็กเพชรฟูจิยาม่าสิงโตเล็ก ฟูจิยาม่าโอ้โห แลกกันทีต่อที แบบไม่ยอมกันครับ มีเข่าขวาตีเข่า ซ้ายครับ ฟูจิยาม่าสิงโตเล็ก หมดยกสี่ครับโอ้โห เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้มวยทั้งคู่ครับโอ้โหถือว่าถูกคู่ ภาคเดียวไม่พอแน่นอนครับมวยคู่นี้พี่ศรีเจ้าโบ โอ้โห
คู่ต่อไปนี่ สิงห์สารวัตรมีมา สองพันห้าร้อย เหนือเมฆเพิ่มอีกไหมเพราะเหนือเมฆมาวางไว้ สองพัน เหนือเมฆจะเพิ่มอีกไหมห้าร้อยครับ มาเลยครับ ต่อจากสิงห์สารวัตรกับเหนือเมฆก็จะกลับไปเจาะกิงหน่องกับยอดปังต
ยกต่อไปยกที่ห้ายกสุดท้ายครับของมวยคู่ที่ห้า ตามรายการแต่วันนี้ชกเป็นคู่ที่สี่ครับ ส่วนคู่ที่ห้านี่สิงห์สารวัตรจิตพันยุทธกับ เหนือเมฆชิดชมชิมเนี่ยวาง ยกสุดท้าย คู่ต่อไปไม่แพ้กันเหมือนกันครับเราเงินสะพัดครับรอประกาศเงินรางวัล ทุนการศึกษาจาก พี่ใหญ่ของเราครับพี่ศรีเจ้าโบอีกครั้งหนึ่งครับว่าไปกลับที่ว่าเท่าไหร่ขีดเส้นใต้เท่าไหร่คู่ต่อไปสำหรับคู่นี้ สี่พัน ครับ ยกสุดท้าย ฟูจิยามะ แดงน้ำเงิน สิงโตเล็ก โอ้ เป็นมวยถูกคู่ครับ ต้องยกเครดิตให้กับทางย่าน วุฒิเมืองเลยแล้วก็ยุทธโบตันเป็นที่นำมวยแต่ละคู่แต่ละคู่ขึ้นมาใหม่เจอใหม่เก่าเจอเก่าประเภท ฝีมือฝีไม้ลายมือนี่ไม่ห่างกันครับแต่ละคู่ได้อรรถรสได้เล่นทุกคู่ วันนี้มีไลฟ์สดได้ชมหลายช่องทางครับโดยเฉพาะ ไลฟ์สดจากพี่ศรีเจ้าโบนี่ไปทั่วโลกครับหลายประเทศไม่ว่าเป็น ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกากัมพูชาประเทศลาวเนี่ยสมาชิกมวยหูของท่าน เจ้าเดิมอยู่ยงคงกระพันครับ โอ้โห ได้มา โต้คืน ฟูจิยามะ นี่ครับ หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ จากกรรมการบนเวทีท่านอาจารย์ชันชัยศรีสุรกุลครับไปคะแนนใบที่หนึ่งอาจารย์มงคลสุรเสนใบที่สองอาจารย์สมัครสุริสามและก็ใบที่สามครับจาก ทีมงานเพชรสมเด็จครับ มาที่มุมน้ำเงินครับโอ้โห นั่นก็คือ ทางด้านของสิงโตเล็กศิษย์พ่อโจโฉ เป็นฝ่ายชนะคะแนน ไม่มีภาคเดียวแน่พี่สิงโตโบคู่นี้
มวยสร้าง ทั้งคู่ครับ ทุนการศึกษามารับข้างล่างก็ได้